นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณะ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจมาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุพลม2คลื่นความถี่963กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยมนะ ก็โมทนาญาติโยมที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะก็มีคุณโยม สมพองอำไพ คุณโยมเกศรชูจันทร์ คุณโยมบุญคุณโยมเสริมศรี บุญรัตน์พันธ์ แล้วก็คุณโยมอัญชันเขตทองคำ ร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะมา900 บาท แล้วก็คุณโยมชุติการมหาเรือนจันทร์ ร่วมทำบุญทาสีมหาธรรมเจดีย์โพสุวรรณมา500 บาทญาติโยมนะก็โมทนา ญาติโยมทุกๆคนนะที่ได้ร่วมทำบุญกันมานะ สำหรับ วันนี้ญาติโยมนะก็จะมากล่าว เรื่องราว ของ พระสยามเทวาธิราชนะ ต่อนะญาติโยมจากเมื่อวานนี้ เรื่องราวของพระสยามเทวาธิราชญาติโยมนะ มี รายงานไว้นะ ก็คือพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวญาติโยมนะ ทรง ทรงสร้างขึ้น โดย หลังจากที่บ้านเมืองญาติโยม เผชิญมีปัญหา รอดพ้นปัญหาไปอย่าง มุดวิดนะ เรียกว่า พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงดำรินะทรงพระราชดำริว่าเมืองไทยเรา นี้มีเหตุการณ์วิด จะต้องเสียอิสรภาพมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว แต่เผอิญมีเหตุให้รอดพ้นได้เสมอมาชร้อยจะมีเทพยดาองค์ใดองค์หนึ่ง ที่คอยพิทักษ์รักษาอยู่ จึงสมควรจะทำรูปเทพ องค์นั้นขึ้น ไว้สักการะบูชาแล้วโปรดให้พระองค์เจ้า ดิฐวรการ นายช่างเอกทรงปั้นรูปเทพ พระองค์นั้น เป็นรูป ทรง ต้นนะ เป็นรูปทรงตันนะญาติโยมไม่ใช่ต้นเป็นรูปทรงตัน ยืนถือพระขรรค์ ในพระหัตถ์ขวา ขนาด8 นิ้วฟุต งดงามได้สัดส่วน ท่านผู้ใหญ่ชั้นคุณย่าของข้าพเจ้าเล่าว่า ในรัชกาลที่ 4ทรงถวายเครื่องสังเวยเป็นพระราชการะทุกวัน และเป็นที่นับถือกันว่าศักดิ์สิทธิ์นัก บัดนี้เนื่องแต่ทาง พระราชสำนักต้องตัดทอนรายจ่ายมากมาย มาตั้งแต่ ในรัชกาลที่ 7จึงคงมีเครื่องสังเวยถวายแต่เฉพาะวันอังคารและวันเสาร์ อาทิตย์ละ2 ครั้ง และในเวลาปีใหม่ ก็มีการบวงสรวงสังเวยพิธีเป็นพิธีใหม่มีละครรำของกรมศิลปากร ในช่วงเวลา เช้าวันสังเวยขึ้น อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ต่างๆดังเราท่านได้ประสบมาด้วยตนเองยิ่งนานวันก็ยิ่งเห็นว่า พระสยามเทวาธิราชนั้นมีจริง เราจงพร้อมใจกันอธิษฐานด้วยกุศล ผลบุญที่เราทำมาแล้วด้วยดี ขอให้เทพเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์ พระองค์นี้ จงทรงคุ้มครองป้องกันภัยและโปรดประสิทธิประสาทความสมบูรณ์พูนสุข ให้แก่ประชาชนชาวสยามทั่วกันเทอญ ญาติโยมก็เรื่องราว ของ พระสยามเทวาธิราช นะก็ได้พอได้อ่านได้ศึกษาก็รู้ว่ามันมีอะไรยังไง แต่ก็คงไม่พูดตรงนี้นะเพราะว่า เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็แล้วกัน สำหรับ พระสยามเทวาธิราชนั้น พระองค์ นะญาติโยม เหมือนกับพระองค์ทรงบอกไว้นะว่า ต่อให้ เทพเทวดา มีฤทธิ์มีอำนาจมากมายขนาดไหน ก็ไม่สามารถที่จะช่วยเราได้หรอกนะ ถ้าเราเอง ไม่ได้สร้างคุณงามความดี ถ้าเราอยู่ในความประมาท มีแต่ความโลภ ทำความผิด ทำสิ่งไม่ถูกต้องเทวดาก็ช่วยเราไม่ได้ ฉะนั้น ต่อไปนี้ญาติโยมนะพระสยามเทวาธิราชนะเหมือนกับบอกมาไว้นะว่าต่อแต่นี้ไปนะขอให้ทุกคน ระมัดระวัง อย่าประมาทกัน สร้างคุณงามความดีกัน เพราะว่า ต่อแต่นี้ไปเนี่ย มันถึงเวลาแห่งความยุ่งยากลำบาก ของมวลมนุษย์ เพราะมวลมนุษย์ในโลกนี้ ทุกวันนี้ ได้ เอาความโลภ ความโกรธความหลง มานำหน้า ในการดำเนินชีวิต ซึ่งจะต้อง พบกับภัยพิบัติมากมาย ฉะนั้นขอให้ทุกคนมีสติแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างมีคุณธรรมมีศีลธรรมที่ดีงาม ความโลภ ต่างๆนะก็พิจารณาดูให้ดีอย่าให้การดำเนินชีวิตของเรานั้น เต็มไปด้วยความโลภ ไปด้วยความโกรธความหลง แล้วเราก็จะปลอดภัย เพราะตอนนี้มันถึงเวลาแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะญาติโยมถึงเวลา โลกจะต้องยุ่งยากลำบาก ฉะนั้นขอให้ทุกคนอย่าประมาท ตั้งใจดำเนินชีวิต ด้วยความไม่ประมาท อย่าให้ดำเนินนะอย่าดำเนินชีวิตไป เต็มไปด้วยความโลภโกรธหลงนะญาติโยม ญาติโยมนะ ต่อไปฟังสวดมนต์นะญาติโยม สมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมกทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขราตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเตจะคาเมตารุวนาคหเนเควัตุมิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาจลทละวิสเมยัคคันตปนาคา ตินตันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลยัมปทันตา ธัมมัสสวนกา โล อายัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สยามเทวา สยามเท วาธิราชา เทวาติเทวามหิติกา ไทยรัตทังอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะ เอเตนะสัจวัชเชนะสุวัติโหตุสัพพทา สยามเทวานุภาเวนะสยามเทวเตชะสาทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัทวา อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต ชยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคัง พุทธีจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเม Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti. Ekanāmakiṃ sabbe sattā āhāraṭṭhitikā dvenāmakiṃ nāmañca rūpañca tīṇi nāmakiṃ tisso vedanā cattāri nāmakiṃ cattāri ariyasaccāni pañca nāmakiṃ pañcupādānakkhandhā cha nāmakiṃ chajjatikāni āyatanāni satta nāmakiṃ satta bojjhaṅgā aṭṭha nāmakiṃ ariyo aṭṭhaṅgiko maggo nava nāmakiṃ nava sattāvāsā dasa nāmakiṃ dasahaṅge samannāgato arahāti vuccatīti. Mattā sukhapariccāgā passece vipulaṃ sukhaṃ. Ca che mattā sukhaṃ dhīro sampassaṃ vipulaṃ sukhaṃ. Dhīro kuṭesu tiṭṭhanti santi siṅghāṭakesu ca dvārabāhāsu tiṭṭhanti āgantavānasakaṃ gharaṃ. Pahūte annapānamhi khañjabhojje upaṭṭhite na tesaṃ koci sarati sattānaṃ kammapaccayā. Evaṃ dadanti ñātīnaṃ ye honti anukampakā suciṃ paṇītaṃ kālena kappiyaṃ pānabhojanaṃ. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Te ca tattha samāgantvā ñātipetā samāgatā. Pahūte annapānamhi sakkaccaṃ anumodare. Ciraṃ jīvantu no ñāti yesaṃ hetu labhamase amhākañca katā pūjā dāyakā ca nibbhalā. Na hi tattha kasi atthi kho rakkhetha na vijjati vaṇijjā tādiśī natthi hiraññena kayākayaṃ. Ito dinnena yāpenti petā kālakatā tahiṃ. Unnate udakaṃ vuttaṃ yathā ninnaṃ pavattati evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito petāna pūjā ca katā uḷārā balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti.
นะญาติโยมก็ สวดมนต์ก่อนนะก็ได้พอมีเวลาบ้างก็จะอธิบายต่อไปบ้าง การดำเนินชีวิตญาติโยมของคนเราทุกวันนี้เนี่ย ผิดพลาดไป จาก มนุษยธรรม จากความเป็นมนุษย์นะซึ่งการเป็นมนุษย์นั้นถือว่าโชคดีที่สุดแล้ว การเกิดมาเป็นมนุษย์ก็เพื่อที่จะได้บำเพ็ญ บุญกุศลต่อไป เพื่อให้ ได้ดำเนินไปถึงความพ้นจาก ทุกข์ทั้งปวงนั่นเอง แต่ มนุษย์ทุกวันนี้ ตกอยู่ในอำนาจของกิเลส ตกอยู่ในอำนาจของความโลภ จึงดำเนินชีวิต ขาดทุนเพราะความโลภ สะสมในสิ่งที่ไม่ควรสะสม แสวงหาในสิ่งที่ไม่ควรแสวงหา จึงเกิดภัยพิบัติขึ้นมา ซึ่งไม่มีใครทำให้ มีแต่ตัวเองทำขึ้นเองทั้งนั้น มีแต่ความโลภ ทำให้เกิด อคติ เกิดดำเนินในสิ่งที่ไม่ควรดำเนิน ทั้งที่ การเกิดเป็นมนุษย์นั้น สามารถสร้างกุศลได้ ทุกๆอย่าง ต่างจากสัตว์เดรัจฉาน ซึ่ง ไม่สามารถที่จะ บำเพ็ญกุศลได้ เช่นกับมนุษย์ เพราะยังไม่สามารถจะทำได้ทุกๆอย่างอย่างมนุษย์ มนุษย์เรานั้น ตกอยู่ในกระแสของความโลภ เมื่อดำเนินชีวิตเป็นไปในกระแสแห่งความโลภ ก็พลาดโดยตัวของตัวเอง ฉะนั้น เมื่อถึงภัยพิบัติขึ้นมา เราก็จะ แก้ไขไม่ได้หรอกนะก็มีแต่เราเอง ต้องอย่าให้ นะความโลภเข้ามาเยือนคือดำเนินชีวิตให้อยู่อย่าง พอเพียง อยู่อย่าง สมควรแห่งมนุษยธรรม มีความเมตตามีความกตัญญูกตเวที มีศีลธรรมอันดีงามนั่นเองนะญาติโยม ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่กำลังออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้างพุทธเจ้า28พระองค์และที่ประดิษฐานพร้อมทั้งพระสุภมงคลและพระนักขัตฤกษ์ญาติโยมตั้งเอาไว้ แสนกองทุนญาติโยมกองทุนละ28 บาท ร่วมทำบุญในการ สร้างบายศรีขมา8ชุดใหญ่พร้อมดอกบัวตูมดอกบัวบานแล้วก็ องค์ประกอบต่างๆนะแล้วก็มหาเจดีย์อภัยทาน นะเป็นบุญใหญ่เรียกว่ากรมทานบุญตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมเช่นกันนะ แล้วก็ร่วมทำบุญ ในการแต่งพญาราหูให้เป็นสีทอง แต่งสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้า28พระองค์ให้เป็นสีทองแล้วก็มหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณให้เป็นสีทอง ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ร่วมทำบุญสร้างพระพุทธรูป4ปางนะตั้งเอาไว้ 2,500 กองทุนกองทุนละ100 บาท ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม ญาติโยมก็สามารถติดต่อร่วมทำบุญกันได้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม โดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 02 912 0369 02 912 0369 02 912 1971 02 912 1971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีฑาวชิรญาโณ วัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800พระมหากรีฑาวชิรญาโณวัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพ10800ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชี 1940636374 ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 1940636374 ญาติโยม ทุกๆวันพุธในเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกัน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะ มาร่วมสวดมนต์กันหรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไป ส่วนหมอพราหมณ์นะจะมาเปิดไพ่พรหมยานให้ในวันที่ 27 28 นะญาติโยม วัดเลียบราษฎร์บำรุงอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิเมนาพุทธตังสุอิอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลาย ในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้ จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพระพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะ บรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมเทวานะมามิหังนะมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิด พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าอย่างพระบาทอิติปิโสภควาพรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างเอาไว้พบกับรายการธรรมะยาใจได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร